สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมา พบกับลุงหน่วย <laughs> บรรยากาศตรงนี้ลุงหน่วยเขาทำเอาไว้เอ่อเย็นนี้เคยพามาชมรอบหนึ่งแล้วสวัสดีครับลุงหน่วยสวัสดีลุงเดินมาพอดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาขอ อชมวัวหน่อย
ชมวัวตอนเช้า
ทราบว่าลุงหน่วยมีวัวเยอะ เออเลยมาชมหน่อย นะครับตอนนี้ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับเนี่ย
นี่บรรยากาศตอนเช้า นี่พอดีมาตอนเช้านี้กำลังจะปล่อยวัวไปเลี้ยงตามทุ่งนา
โอ้งั้นขอพาไปชมด้วยนะครับ
อ่าอ่าไปดูวัว
ครับอ้าวไป
มีหมาด้วยเยอะแยะเลยนี่
เออ
อ๋อมือเลยรวด
<laughs> เออตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ เอ่อคอกวัวเขา นะครับเป็นสระน้ำแล้วก็ทำคอกวัวเอาไว้
นี่มาตอนเช้าพอดีมาตอนเช้านี้ก็มาเอาวัวออก
อ่า อันนี้มันเป็นวิถีเป็นวิถีเอ่อ
ตามทุ่งนา เป็นวิถีชีวิตของชาวนาของเรา
อ่า
ของทุ่งเรา
ครับ
เออนี่ก็ เพราะว่าโครงการยังไม่เสร็จเท่าไหร่
อ่าจะทำโครงการคือจะทำยังไงต่อ
ก็ทำกระท่อมทำที่ปลูกของเยอะแยะ
อ่าทำตรงไหนครับ
อืม ทำตรงนี้ช่วงนี้ก็กระท่อมก็จะยกไปที่เรานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงนู้น แล้วก็คอกวัวเราก็
อ๋อ
อยากขยายให้มันโล่งดี
อ๋อ
เอออะไรอะไรของก็เอามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำ
อ๋ออันนี้ก็คือคือเพิ่งจะเริ่มทำใช่ไหมเพิ่งจะลงมือ
เพิ่งจะเริ่มทำ เพิ่งจะลงมือ
อืม
ตอนเช้าอย่างนี้เลยบรรยากาศเย็นๆสบายไม่มีอะไรเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรายังไม่ได้ไถดะไถแปรอะไรนี่เลยยังไม่นี่ยังไม่ได้
อืม
ถึงเวลาฤดูกาล
อ๋อ
ปล่อยวัวสบาย
อ๋อ
เราเดินผูกตรงไหนก็ได้
ครับอ่างั้นพาพาไปดู ผูกวัว
ผูกวัวโม
อันนี้อันนี้จะปล่อยวัวใช่ไหม
จะปล่อยวัวโมโมมาอยู่เจนมุน
อ่า ไป พามาชมเอ่อเป็นวิถีบ้านๆครับทุกวันนี้
ยังนะใครเจนต้องลองเจนตัวได้เคลียร์
<laughs> เอ่อ วิถีบ้านๆครับพี่น้องเวลาเดี๋ยวนี้เขานิยม เลี้ยงวัว เป็นเขาเรียกว่า เป็นอาชีพเสริมจากการทำนานะครับ เพราะว่า มันก็เป็นการสร้างรายได้ได้อีกอย่างหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาพี่น้องไปดู ว่าเขาจะพาไปยังไงจะปล่อยที่ไหนไปเลี้ยงที่ไหน อ้าวไปลุงน้อย
โมโมจอดมาสายบ้านบ้านยืนเจนพอ โอ้บึกขลาด
<laughs> กลัวออกกล้องครับพี่น้อง มีคนกลัวออกกล้องไม่รู้จะกลัวไปทำอะไร <laughs> ไม่ดังไม่ดัง <laughs> เอ่อช่องยังไม่ดังครับ <laughs> อ่ะอ่ะตามไปดูเลย <coughs> อ๋อน้องน้องกล้าพ้องน้องน้องพ้องเลย
มีไปไหนใบตู้นี่ไหน
อ๋อ
បងទៅយក
อ๋อออกมาก็ได้มากินน้ำเลย เขาก็จะมีน้ำไว้ให้กินตรงนู้น <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นโครงกระท่อม ที่ก็จะทำกระท่อม ไปแล้วชุดหนึ่ง นั่น เอาของดีออกไว้แล้ว <laughs> โอเคครับพี่น้องเพื่อให้ไม่ให้มันยาวเกินไปผมขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ